อ่ะ มา นี่อยู่ใน Farm Together EP ที่ 9 แล้วนะครับผม EP นี้เราก็จะมาต่อจาก EP ที่แล้วกัน ตรงที่ว่าเราต้องทำฟาร์มของเราเนี่ย ให้มันไปในทิศทางที่แบบดีที่สุดนะครับผม ดีที่สุดยังไง ไม่รู้เหมือนกันครับ ลองดูรถไถเราสุดยอดจริงๆอะโอ้โห มีแล้วดีขึ้นเยอะเลยชีวิตอะ แต่จาก part ที่แล้วผมก็ไปต่อมานิดนึงตรงที่ว่าผมซื้ออะไรนะไอ ร้านค้าสำหรับขาย ผลไม้แล้วนะครับผม เพื่อให้เราใช้งานได้ดีขึ้น โอเค สะดวกสบายในการแบบขายของของเรา โอเคทำต่อไปก่อนอันนี้ โอเคทำไปเรื่อยๆ โอเค อาจจะสเปซสปานิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร โอ้ มันเชื่อมไม่ถึงกัน โอเค เดี๋ยว นี่ ขาย นี่เห็นไหมเราจะได้บวกมา5เพชร โอ้ เกือบทุกอันแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปทำภารกิจของเราก่อน พอดีว่าเรา ค้างภารกิจไว้ตั้งแต่ EP ที่แล้ว ก็คืออันนี้ครับผม นี่ นี่ เก็บไปก่อน เอ๊ะ พอไหมนะ ผมคิดว่าไม่น่าพอ โอ้ สงสัยต้อง ยาวๆ สงสัยต้องยาวๆเลย ผมบอกเลย ดูดิ โอ้ เสียเงินด้วย ยอด ไป ผลไม้เราเยอะ ต้องทำต่อไปเรื่อยๆนะครับผม อ๋อ เดี๋ยวเราจะต้องซื้อพวกร้านขายปลาด้วยนะครับผม ร้านขายปลานี่จำเป็น เพราะเราตกปลามายังไม่ได้ขายเลย อ๋อ ปลูกต้นไม้จะดีกว่า ตรงที่ว่ามันไม่ต้องมานั่งรดน้ำนะครับ ดีกว่าเยอะ สะดวกด้วย นี่เรามีร้านค้าของเราอยู่แล้ว ขายผักอะ โอ้ เราต้องปลูกผักเยอะเลย ก็คงจะซอยย่อยเป็น EP ไป ไอ้ปลูกผัก กดต่อไป โอเค หมด เยี่ยม โอ้ level up แล้วนะครับ โอ้ ฟาร์มก็ up เออ อ๋อ ตรงนี้นี่มีต้นหนึ่งหลงมาตรงนี้เฉย ขายได้แล้ว อ๋อ จริงมันมีขายตรงข้างหน้านั้นด้วยนะ โอ้ 15K เลยเหรอ เอาขายปลาก่อนดีกว่า อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ อันนี้ <laughs> ผลิตเงิน ดี อ๋อ ขายปลา ขายปลาดีกว่า ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ ไว้ตรงนี้ ใกล้ๆเลย โอเค โอ้ ได้ละ ตกได้ยังวะ โอ้ ตกได้แล้ว โอเค เฮ้ย นี่ อันนี้น่า อันนี้ก็ต้องซื้อ ไอ้นั่น เกี่ยวกับไก่ ซื้อแน่นอน เพราะว่ามันจะต้องใช้ไง ไว้ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้สักโรงหนึ่ง โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ อ๋อ ขายได้แล้ว เอาปลามาขายต่อ อ๋อ ทรัพยากรไม่เพียงพอ อ๋อ ยังเหลืออีกหน่อยนึง เกือบขายได้แล้ว กดออกรถ โอเค อันเดียวไม่ต้องใช้หรอก เปลืองน้ำมัน เฮ้ย มีไฟด้วยนะ เออ เจ๋งนะเนี่ย สบาย ยังไม่ได้ปลูกแหละตรงนี้ โอ้ ขายผลไม้ได้ละ โอ้ เราทำเงินกับผลไม้เยอะนะเนี่ย สรุปแล้ว ตั้งแต่ซื้อร้านขายนี่ดีขึ้นเยอะ เราปลูกตรงนี้ดีกว่า ผมว่า เนี่ย ไอ้นั่นอะ บ้านเรา บ้านต้นไม้ นี่ เว้นช่องซะหน่อย อ่ะ ตรงนี้ โอ้โห เป็นไง เสร็จเลย เสร็จยังอ่ะ อ๋อ คือมันจะสร้างไปเรื่อยๆ ขึ้นไปได้เปล่าวะ ขึ้นไม่ได้นะครับ ก็ดี ซื้อเหมือนแบบไปเรื่อยๆครับผม คิดมาก อย่าไปคิดมาก อันนี้มัน ยังไงมันก็ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะปลูก ตรงนี้เราคงต้องปลูกผักไปก่อนนะ เพราะว่ามันต้องมีผักไง แต่แน่นอนเราต้องเป็นผักกาดดีกว่า ผมว่า ผักที่ปลูกง่ายแล้วก็เก็บไว โอ้ นี่ได้เก็บอีกแล้ว สุดท้ายแอปเปิลเราก็อัพเลเวลเยอะอยู่ ต่อไปปลูกเป็นพวกแบบสาลี่เยอะๆดีกว่า โอเค ถ้าเป็นเปลี่ยนรถอะไรอย่างงี้ได้ป่าวะ เราไม่ได้ลองเลย ขายนี่ ขายให้หมด ซื้ออะไรอีกดี EP นี้คงมีแต่การซื้อ พาไปขายได้ด้วย เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องไปเพิ่มคนสวนปะ เดี๋ยวผมต้องเรียกคนสวนหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาตรงนี้เป็นอะไรดี โอ้ นี่ เดี๋ยวเราจะซื้อยุ้งข้าวมาละ เราต้องเตรียมการไว้ก่อน ปลูกข้าว ไหนๆข้าวก็มาแล้วเราก็นะ ไงดินเราดีอยู่แล้ว รดน้ำก่อน รดน้ำก่อน มีอะไรทำเยอะแยะไปหมด งั้นก็ต้อง EP นี้ก็ต้องแบบว่าขอแบบจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ